สวัสดีจ้า <coughs> มาแล้วมาแล้ว เริ่มลงมือ
อืมอีกมือหนึ่ง
ลงมืออีกมือหนึ่ง ลงมืออีกมือหนึ่งกะ รอเขามาขุด ขุดแล้วก็เทคานมันน่ะเห็นบ่
เทเทลีนเทลีนก่อนเทลีนตั้งตหม้อ
เทลีน อืม
เทลีนเทตหม้อ
แล้วก็อัน อิหยังก็ ที่ว่าอันแม่แม่ถามว่าสิยกมือใดเพิ่นว่าน่าจะเดือนสี่ไทยบ่เพิ่น
เดือนสามเดือนสามเดือนสามบ่ เออนั่นแหละ
คันไทยสี่ไทยเขาเอิ้น
แม่นแม่นแม่น
แต่คันอันตามอันนี้ก็เดือนสามบ่เดือนมีนาแม่นบ่
อืมอืม
แม่นมีนาบ่
เดี๋ยวกุมภาละ
บ่ ประมาณนี้แหละเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็ถามหลายคนว่า สิยกเสาเอกเสาโทอิหยังมื้อใด
อืม
ที่แรกว่าสิบสามเดือนนี้แต่ว่าย้านมันฟ้าวโพดย้านบ่ทัน
บ่ทัน
ก็เลยเอาเป็นแบบสบายสบาย ก็คือเดือนเดือนสี่ไทย
เพิ่นสิมาจกซอยบ่
แจ็คแล้วเพื่อ เพิ่นมาอันนี้นำ
อืม
แต่ว่าอันที่แรกว่ามานะโทรมาถามมื้อเช้าว่า สิยกเสาเอกเสาโทมื้อใด ที่แรกเพิ่นอันย่าเพิ่นเว้าว่าสิบสามเนาะคันแม่นยกสิบสามเพิ่นสิลางานแล้วก็ลงมาจั่งซี้นะเพราะว่าวันที่สิบสี่ก็เล่นอยู่อุดรบ่
อืม
ก็คือสิบสามลาแล้วก็สิบสี่ไปส่งอยู่อุดรอิหยังประมาณจั่งซี้นะจ๊ะ
สิบสามบ่ทันดอก
แม่นแต่คันบ่ทันก็คือเอาแบบสบายสบายก็คือ
เสาวันนี้สั่งอยู่
เดือนสี่ไทย เอาแบบสร้างแบบบ่รีบบ่ร้อน
ใจเย็น
แม่น อันนี้ก็ใกล้แล้วแล้ว เหลือเล็กกับซ้ำเนี่ย ก็แล้วบ่หลาย
ติดงานพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็เลยไปช่วยงานเขาก่อน
อ่าเพราะว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ท่าเบิ่งท่าติดตาม งานน้องมานะเนาะว่าสั่งเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดเทื่อละขั้นตอนขั้นตอนไป อันนี้ก็เฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็สิปีใหม่ ปีใหม่ก็สิหลังปีใหม่ซั่นล่ะจ้ะเพิ่นก็สิมาขุด มาเฮ็ดกันต่อ ปีใหม่ก็สิพากันกินกันเล่นไปนะตัว
กินซื่อๆบ่เล่นดอก
<laughs> แต่ว่าก็ไทยอยู่ปีนี้บ่ได้หนาวคือทุกปีแล้วน่ะ
แม่น
แต่ละปีนะโอ้ยเสื้อแขนยาวนี่ฮอดจะบ่อยากถอด
มันมาก่อนหนาวเมื่อกี้นี่
อืม
ปกติมันสิหนาวปีใหม่พอดีเลยสามมื้อพอดีเลย
อืม
มันมาก่อน
อันนี้นี่แดดว่าไงพี่น้องแดดพูดน่ะ แดดแบบแดดแดดแบบแดดฮ้อนเลยนะแต่ว่ามีลมอยู่แต่ว่าแดดฮ้อน แดดใหม่ เอายาเพิ่นไปเอากล้วยมาตั้งแต่สุด
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ทับได้เลย
แต่ว่าเบิ่งโซ่เป็นตัวบักใหญ่เนาะ
ว้ายกล้วยหางกะปีกวางเนาะ
แต่ว่า ตัวสีสั้นแต่ว่าตัวสีสูงสีใหญ่อยู่
เต้นลงรถว่ามันคอสิ
บ่
ใจแล้วบ่ดึงอันนั้นเนาะบ่ดึงเสียก
บ่
รถไปดึงเต้นลงเลย ว่า
ก็ติดขามเสยดิ
อืม
นั่นน่ะ
สูงสูงอ่ะนะ
เออ
เออ
ปาด
คุณน่ะผู้ใดว่าน้อยเจ้ย
ไว้จักปีก็
กล้วยปีกว่าหนึ่ง
ปีครัว
กล้วยนี่สิประมาณปีสี่ปีห้านี่ล่ะ มึงรู้สึกมันเต็มมึงรู้สิซ้ำใด
อ่า
ซ้ำนี้ยัง
ก็สิเฮอคักเนาะเพิ่น ควายผู้เพิ่นถึกใจหลาย
บ่เคยมีควายเถิกจักเทื่อเนาะ
อันเลี้ยงควายมามีแต่ควายแม่ออกลูกมาก็มีแต่ตัวแม่ควายเถิกจังบ่พอจักตัว
จ้า จูง
พอได้ควายเถิกแล้วก็คักแล้วเพิ่น
บ่เอาไปหาหมู่เอาขึ้นมาไว้กันเงิน
เอาให้มันลึงเฮียนก่อนบ่ โอนมาแล้วควายปีกว่าแต่ว่าตัวบักใหญ่บักสูงนึงพี่น้อง คำคูณบ่ ซื้อซื้อซื้อว่าหยังก็ตั้งซื้อว่าหยัง มีทรัพย์บ่
คือเอื้อนไปตัวแนวใดมันสิ มันมีสิสุขจัดไป
อ่า
อืม
<laughs>
โอ้คนมีความสุขเนาะแม่นเอ้ย
เออ
เออแต่ให้หน้ามีความสุขนี
โหย
ส่วัสดีครับ มีความสุขแบบไหนน่ะ
มีความสุขยิ้มแย้มมีจังซี่แหละได้ยมดูเห็นหน้าลูกหาหลานจังซี่แหละ
อ๋อ
อ่ะ
อืม เฮ็ดเงินให้ลูกให้หลานก็มีความสุขเลย
อัน อ๋อ
เออ
เหรอ
ลูกหลานได้เฮือนได้ซ่านอยู่
<laughs>
ตั้งแต่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ก็
ก็ได้ นี่
แม่
เอาอีกแล้ว
ว่าไปอีก
<laughs> อันสร้างปกติก็มีสามคนนะคะ แต่หน้าอีกผู้หนึ่งเพิ่นรู้สึกว่า
บ่อันนั้นจังได๋
ไปใช้หน้าใจไปใช้หน้า
ไปซื้อของมา
โอ้เพิ่น
เอาไปซื้อ
ของ
ไป
ของ
เพิ่นคุยเพิ่นงัวเพิ่นอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาดอก สร้างไงเพิ่นนั่น
สร้างใหญ่
วิศวะด้วยค่ะนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นสถาปนิกก็คือ อ๋องั้น
อันนี้สถาปนิก
อ่ะ
แต่วันนี้
อันนี้เหลืออีกจักต้นน่ะสิเสร็จ
เหลือ คานสามสี่คานก็เสร็จแล้ว สำหรับคาน
มื้อนี้ก็แล้วอยู่ดอกมื้อนี้
กับเสาตอม่อ
พอเฮ็ดเด้อปีใหม่บ่ได้ม่วนนำหมู่ใด
โอ้ยม่วนคือเก่าล่ะ
อย่าอย่า
ดีใจแล้วเห็นหลานสิได้เฮือนอยู่เฮือนได้ซานอยู่เนาะ
โอ้น้ำแข็งมาแล้ว
แปดเก้า
สิบแปด
เก้า
สิบ
เก้ากับสิบแปดที่ประมาณเป็นครู
อืม
ถอยต่ำเล็กขนาดเด้อ
เฮ็ดความแข็งแรงแหน่มันก็หลายแหน่เหล็กเพื่อความแข็งแรง
เฮ็ดให้แข็งแรง
อ่า
อืม
ว่าติ
เฮ็ดเรือนก็ธรรมดาล่ะมันมีแต่เบิดเดะเฮ็ดเรือน
ก็ยังว่าบ้านเหมือนบ้านนี่บ้าน
เออ
บ้าน
ก็ซั้นบ้านอุ้งอิ๋งจักล้านพู้นน่ะ
ของอีกก็แม่นเกือบสิบบ่
อืม
พู้นเห็นอยู่บ่
แม่นบ่
บ่รู้แหล้ว
บ่แม่นสิบเกือบสิบพู้นอยู่บ่บ่รู้คือกัน
มันมันบ่ตกอยู่แค่ราคาที่เราเว้าดอกมันก็ไปเรื่อยเรื่อย
แม่น
ว้าย
เรื่อย
เพราะว่า
เนาะ
เราเฮ็ดบ้านไหนจะเฟอร์นิเจอร์เนาะไหนจะตกแต่งนู่นนี่นั่นก็หลายอะตกหลายเฉพาะ
ว้าย
บ่บ่ยังบ่ทันฮอดเฟอร์นิเจอร์ซ้ำ
เห็นบ่อีเวนต์น่ะล้านนั่นน่ะอีเวนต์น่ะเบิดเป็นล้านแล้วเด้นั่นน่ะ
บ่
ล้านบ่หั้นน่ะ
เออ
หลังน้อยๆไงค่ะเพิ่น
ฮั้ว
สามสามห้องนอนแม่นบ่น่ะสามหรือ
แม่นสามห้องนอน
สามห้องนอนหนึ่งห้องครัว
หนึ่งหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
อาก็สิ
แต่คันเราขยายออกมันก็ได้กว้างกว่านั้นแต่ว่าเขาเฮ็ดแคบ
อืม
อืมของเราของเรานี่ก็จะเป็นเป็นสองห้องนอนหนึ่งหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องน้ำ
อืม
แต่ว่าห้องครัวเราจะออกไปข้างนอก
แต่ว่าอันนี้เพิ่นห้องครัวเพิ่นสิเอาออกข้างนอกเพิ่นว่าน่ะ
แม่น
อืม
บ่ได้บ่ให้อยู่ในบ้าน
แม่นห้องห้องของบางอันนี่ก็จะเป็นห้องครัวออกมานอกนะคะจะเฮ็ดเป็นครัวไทยแบบเฮ็ดเฮ็ดเป็นครัวโลก
อีกสามอันก็แล้วแล้วนี่โอเคจ้า คลิปนี้แค่กสิขอฝากกันไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ อันนี้เราก็มาอัปเดต
สวัสดีจ้า
เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้อัปเดตเลยเมื่อวานนี่
วิธีไปเพิ่น
สร้างอั่น
โอเคจ้า <laughs> สั่งติดงาน
ติดงานสร้าง เดินสายบ่ปานหมอลำซิ่งสร้าง
<laughs>
สร้างสร้างคุ้มเครื่องบ่
โอเคจ้า
โอ้ยถึงเทวดา